อ่ะเดี๋ยวก็จะเก็บสีนะท่านผู้ชมรอยที่ผมเชื่อมเมื่อกี้ นะผมคิดไปคิดมาทุกท่านประตูหลังเนี่ยไม่ต้องมีหูช้างเพราะว่าผมทำไม้ระแนงล็อกไว้แล้วก็คือป้องกันไม่ให้คน ล้วงเนาะ นะครับป้องกันไม่ให้คนมันล้วงเข้ามานะครับนะเดี๋ยวจะสาธิตให้ เอฟ ซี ดูเนาะ ว่าถ้าสมมุติว่า เราล็อกตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวลองสาธิตดูนะ อ่ะตอนนี้ประตูล็อกแล้ว นะนี่ ประตูล็อกแล้วนะทุกท่าน ล็อกแล้วสมมุติว่ามีคนจะเข้าบ้านเขาก็จะล้วงตรงนี้ เขาก็จะล้วงตรงนี้เปิดได้นี่ ล้วงเปิดได้แต่ ผมทำที่ล็อกตรงนี้ไว้ให้ นะครับนี่ ผมทำที่ล็อกตรงนี้นะ นี่ นะครับเราก็สามารถล็อกได้ นะทุกท่านนี่ ล็อกได้ยังไม่ได้เก็บสีนะอาจจะดูไม่ค่อยสวย นะ นี่เห็นไหมมันล็อกได้ นี่ผมล็อกได้นะทุกท่าน พอล็อกได้ปุ๊บมันก็ ไม่สามารถล้วงตรงนี้ได้แล้วนะครับทีนี้เราล็อกตรงนี้ก็จบ นะฮะ ล็อกตรงนี้ก็จบ ไม่มีรูที่จะล้วงเนาะจบปัญหาเพราะนั้นหูช้างไม่ต้องใส่เพราะถ้าใส่หูช้างแล้วมันต้องได้เชื่อมตรงนี้นะ มันต้องได้เชื่อมใส่ตรงนี้แล้วมันจะน่าเกลียดมันต้องเจาะประตูประตูมันจะเป็นรู นะประตูมันจะเป็นรูก็เลยว่าเออถ้าเราใส่เนี่ยมันจะน่าเกลียด เราต้องเจาะตรงนี้ไง นะเราต้องเจาะตรงนี้แล้วมันจะมันจะเสียของนะทุกท่าน นะก็เลยไม่ใส่นะ มา เดี๋ยวจะ เก็บงานนะท่านผู้ชม นะ
ก็นี่
เดี๋ยวจะเก็บงานรอยเชื่อมนะ นะ เดี๋ยวผสมสีก่อน
เก็บอะไรเหรอตา
เก็บรอยเชื่อม
ทำราวตากผ้าในนั้น
ผมจะทำอยู่เราจะเก็บรอยเชื่อมตัวนี้ก่อนให้มันเสร็จก่อน เสร็จเป็นงานๆไป
โอ้โหใส่เก่งเลยพี่บ่าว เขาเขาผูกยังไงแล้วนะ
ฮะ
คีบมันอยู่ไหนนะ เขาเขามัดยังไงแล้วนะผมลืมแล้วเมื่อเช้านะ
จะมันเหรอ
พี่บ่าวให้มา
จะมัน
ชามา
ไป
นี่
มีหัว
เก็บรอยเชื่อมนะทุกท่าน
เนี่ยกินมาที่ก่อน
เฮ้ยนะรบกวนหน่อยตัดตรงนั้นออกให้หน่อย
ครับ จุดหนึ่งหรือจุดสองครับ
ขอโทษ
นี่เก็บรอยเชื่อมสองจุดนะตรงนี้
อ๋อตัดตัดตรงไหนเหรอครับ
ตัดฝั่งขั้นทิ้ง
เดี๋ยวมามาดูมันงานวิธีการการการผูกเลยก่อน
ได้เลย
ผูกมิเนียมก่อน
อือฮึ
นี่แบนอะไรเนี่ย
มามา
มีแบบนี้นะ
เนี่ยนี่แบน เนี่ย
ใช้มาอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
งอมาชนกันแล้วก็พับ
นี่ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยปั๊บเนี่ย
โอ้เต็มเต็มกล้อง
โอ้โหอะไรอยู่
เราต้องตัดออกด้วย
อ่าใช่ ครับปุ๊บเลยนะครับ เนี่ยนี่บีบกินบีบปั๊บ นะหักปุ๊บ อ่าก็จะ
เปลี่ยนใบลูกหมูไม่เป็นอ่ะ
ตี
ไหนลองดู
เนี่ย
นี่คือสาธิต
เนี่ย
สาธิตจนเสร็จเลย
ได้เนี่ย
โอ้โหแน่นอนจริง
ไม่สวยไง
ตัดมันยังไง
ก็งอตัวนี้ลงมาเนาะ
เออ
ตรงนี้มาปุ๊บ
เออเอาตัดยาวลากยาวเกินลากยาวเกิน
ตัวล่างยาวเกิน
เออตัดตัดนึง จิ้มเอ็กซ์จิ้มอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออเนี่ย
ได้ป่ะ
เข้า
ได้เออ
เออ
เอากิน
นี่ก็เก็บสีจุดนี้
ยาวยังยาวไหมนี่
เดี๋ยวก็จะไปเก็บสีอีก
ไอ้เดี๋ยว
ในห้อง
เดี๋ยว ดูทำยากอ่ะ
ฝั่ง จุดที่ผมเชื่อมเมื่อกี้นั่นนะด้านบนนะท่านผู้ชม
ไหน
ได้ไหม
ไปไปดู
นี่ขึ้นมาหน่อยนี่
ดูยากมันเออ
ตอนนี้เราก็ทำงานไป
สอนเลย
สับเปลี่ยนกัน
เนี่ย
คนละจุดนะ
เออ บน
ตัดบนออก
เออมันยาวก็ได้มันพับอะไรชั้นนึง
อืม
เฮ้ย พับหัว เออหัวลง พับตัวนี้ก่อน เราเอามือเข้า
อย่างนี้ป่ะ
เออใช่แล้ว อ่า
แล้วก็บีบ
อ่าบีบ หักลงเฮ้ยพอเตี้ยเตี้ยเตี้ยเลย
อย่างนี้ตีป่ะ
เตี้ยเลย เออ
ก็ทำแบบนี้เองป่ะ
เดี๋ยวนี่นะ นี่มันสวยทำทำไม่ได้ว่ามันสวย
อืม
อืม
โอ้พี่เบา
โอเคเข้าใจแล้วทีนี้
มันจะทำทำมั่วก็มันจะชอบมันเลยนะ มีเทคนิค นะครับไอพี
พี่เขาว่าจะขึ้นมาปีนพี่เบาไปนะ
ฮะ เอาดิ
เอาหน่อยขอหน่อย
ดูก่อน
ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
เออ โอ้เยอะนะ
ถึงเหรอ
เนี่ยทำกับเราสิผมให้เกิด เพราะว่าทำกับเราสิผมให้ให้อยู่ในคันมัน เออ ให้นอนนะ
คุณอะไร เป็นไร
สวย
ตัดมันไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บนี่นะ
อะไร
ใครอยากน้ำวะ
โอ้ยตัวเองนั่นแหละจำตัวเองเนาะ
ฮะ ใครอาบน้ำเมื่อเช้าดิ หลายคนใช่ไหมนี่
ไม่มีไม่มีใครอาบน้ำ
ผมอาบทุกคืน
เอาพูดจริงพูดจริงลูกชายพูดจริง
ฮะ
ลูกชายพูดจริง
ผมนี่แหละไม่อาบ
เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่ไม่อาบ
เมื่อคืนเนี่ย
อาบ
เออ โอเคโอเค
โอ้ยเขาอาบทุกวันไม่ต้องห่วง
โอ้
วันละชั่วโมง
ผมไม่เชื่อผมไม่ได้ไม่เห็นผมไม่เห็นตา
เออไม่เชื่อแล้วก็ปิดบ้านก็ว่านี่ก็ทำการบ้านเขาอาบน้ำ
ปิดบ้านนึกว่าอาบน้ำใช่ไหมทำอื่น
<laughs> ไม่มีหรอก
เก็บงานนะท่าน
โอเค
พี่บ่าวไม่อาบน้ำ
นะตอนนี้เสร็จแล้วหน้าบ้านเสร็จแล้วหนึ่งจุด แล้วแล้วเนี่ยฮะเราเนี่ย เนี่ยจานเราเนี่ย เราหน้าบ้านอ่ะ
นี่ไง
นะ
คุณพ่อกองเอาไว้แค่นี้ก็ได้เผื่อพวกนัวเมื่อเออ
ยังยังยัง เดี๋ยวไป
เศษๆนะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนึง
หลอดพุ่งเออเออเรือหลอดพุ่งไปหน้าบ้าน
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวว่าตัดร้อยสี่สิบเจ็ดเลยตัวนึงนะพี่
เดี๋ยวผมจะเอา
เรียบร้อยทุกท่าน
อะไร ผมตัดไม่ได้
ได้สิ
มันผมอยากหักนะแต่ผมกลัวมันหักทั้งอันเลยอะ
พยายามไปหนู
เออนั่นได้เลย
แล้วกัปตันจะรอนานนะเด็ก
ไม่นะ
ไม่นานแล้วเดี๋ยวนั่งลงมานั่งรอข้างล่างแล้ว
อ่ะโอเคครับทุกท่านนะ
ก็เล็กก็
เรียบร้อยนะ
ได้
ทาสีรายละเอียดรอยเชื่อมนี่
ได้ไงโอเคได้
อันนี้ป้องกันประตูหล่นออก
ได้
โอเค
ได้
อ่าถ้าเราประตูเปิดออกบานพับมันจะพังเนาะถ้าเราแง้มออกนะ
ได้ไหมเนี่ยฟรีไหม
ได้เออมันสีมันยังใหม่อยู่
อาจจะนี้ เดี๋ยวพี่แต้ม
อ่า
พี่บ่าวมีวิธีถอดอันนี้ออกไหม
เจ้าสั่งมาเซ็งใช่เลย ที่บ้านนะก็สั่งมาเซ็งว่าเออเนี่ยมันหวังจะไปหมด
เกิดอะไรขึ้นครับ
ประเจมันไม่มีป่ะดิ
อ่ะเดี๋ยวผมจัดการให้
เจ๊เปล่า
ตัดไอ้ท่อนี่
เดี๋ยวก็ไปช่วยนะ
นี่เหรอ
ใช่
มันจะให้ถอดนี่ใช่ไหม
เออไปกินคิ้วนะมันกินไปเลย
ใช่
เดี๋ยวผม เปลี่ยนให้
นี่เนาะ เออเดี๋ยว
ตู้
จริงว่ากัน ยังไม่มีเงิน
เส้นบ่ ติดนี่ติดนี่ข้ามปีเลย
ง่ายๆนะ
เฮ้ย
เส้นข้ามปีแล้วผมน่ะ
อืมก็เป็น
เอาใบไหม
เส้นข้ามปีเลย
อันนี้ได้เปล่า
โอ้โอ้ไฟโอ้ไฟแม
อันนี้ก็เหมือนแต่กๆเหมือนกันนะ
แม่บิ๊กอ่ะ เป็นตั้งบ่
มันจะได้อยู่
อีข้องอ่ะ
คุณพ่อทำอะไรที่นี่
เอิร์ธได้เปล่า
ออกทองตุ้มทองนี่แหละ
เดี๋ยวแตกเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้ไฟอ่ะ
เอิร์ธน้าเปลี่ยนอันนี้ให้แล้ว
ไอ้ทองอ่ะ ทองน้องยาวจะเอาตัวคมเลย เอาตัวคมรู้อีก เอามีน้องมีน้องมีพี่อะไรเอาผมมีพี่นะ เออ
ร้อยสี่เจ็ด
บาบูบูเลยก็แล้วเนาะ
ปาทุ
รอไปเลยครับ
เออ
โอ้ยเจ้า
คุณพ่อทำอะไร
เก็บตรงนี้
เออเก็บ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะข้างในน้ำเด้อ เออแล้วก็
เดี๋ยวไปเอาท่อมาต่ำร้อยสี่เจ็ดก่อนนะสิ
รอบๆพวกนี้นะ
รอบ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 ๆตรงนี้
เออ หมดเลย กลับบ้านเลย เออ
เดี๋ยวผมก็จะไปเก็บปูน
นะ
ผสมปูนใส่ขวดแบบเป็นขวดที่เขาบีบบีบเนยนะ เขาบีบมันจะไปเยอะ
เออเอาเลยคุณพ่อเลย
คนคนบีบไล่
ลองทำดูคุณพ่อ
ครับ
อืม
ขวด